ต้องหน่วยไหนบ้างครับ
น้องๆเข้าไปอยู่กันนานยัง
อ่าก็จะมีแรงงานมีพม
เดือนเกือบเดือนนะครับ
เกือบเดือนแล้วเหรอ
มีพนักงานสอบสวนค่ะ
ใช่
อยู่แถวไหนครับ
แล้วก็มี สาธารณสุข
ที่ฝั่งครับฝั่ง
ก็แถว
แล้วก็ในส่วนของ
กัมพูชา
แถวอยู่ฝั่งปอยเปตอะครับ
บาดแผลภายในประสาน
อ่าอ๋ออยู่ตรงตรง
เข้าไปดูในทุกๆวันที่
ปอยเปตนี่เองเหรอฮะ
ใช่ครับ
อืมอืม
เพราะว่าอาจจะต้อง
ห่างจากห่างจากฝั่งนี้ไปไกลไหม
ไม่ไกลครับ
ประมาณเท่าไหร่
คือหน้าด่านหน้าด่านไปที่หนีคือแค่สามโล
สองโลสามโลเอง นะฮะ
อืม
แค่สาม
มันเป็นมันเป็นยังไงมันเป็นตึกหรือมันเป็น
มันเป็นก็คือคาสิโนชื่อภูรีคาสิโนครับ
อ๋ออยู่ที่
ภูรีคาสิโนใช่
คาสิโนใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เข้าไปทำอะไรกันนะฮะ
หมายถึงพวกผมนะครับก็คือเขาอ่ะอ่าแจ้งก็คือผมอะรับสมัครหางานใช่ไหมครับแล้วก็คือเจอตรงนี้
อืม อืม
ก็คือเขาอ่ะเชิญเชิญชวนให้มาทำงานโดยการที่อ่าเขาบอกว่าบริษัทเขาทำเกี่ยวกับหุ้น
อืม
อย่างเงี้ยครับอ่าคือแล้วเขาก็ใช้ข้อมูลจริงอ่ะมาอ้างอิงให้กับเราดู
ครับ
เนี่ยครับแล้วเราก็ก็คือเราเราก็มีประสบการณ์อยู่เราก็ต้องเช็คอ่าโอเคมันจริงเนาะแล้วเราก็เคยเห็นหุ้นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไม่น่าจะมีอะไรที่มันผิดอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
อ่าแล้วพอเสร็จแล้วพอทุกอย่างที่เขาพูด เขาก็พูดดีหมดเลยแล้วพอเรามาหน้างานนี่คือคนละอย่างกันเลย
อืม
อย่างเงี้ยครับ
ที่น้องโดนฟันเนี่ย
อ๋อไม่ใช่อันนี้พวกผมหนีพวกผมหนี
ตอน
อ๋ออ๋อโดนตอนหนี
ใช่พวกผมหนี
หนีก็เลยเกิดบาดแผล
ถูกต้องครับเพราะว่า
ไม่ใช่เขายังไม่ได้ทำร้ายเราอ๋อต่อสู้
มีปะทะกันก่อนวิ่งออกมาพี่ ก็มีปะทะกัน ไม่สู้ก็หนี
ใช่ไม่สู้ก็หนีไปแล้ว
เอออย่างเงี้ยโดนอะไรมา
ลวดหนาม
ลวดหนาม
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
ไม่บาดแผลไม่ได้เกิดจากการโดนฟันใช่ไหม
ไม่ใช่เออไม่ใช่
แบบโดนตรงรถปัดอะไรเงี้ย
นี่กินข้าวหมดทุกคนหรือยัง
ทานทานทานที่โรงพยาบาลมานิดนึงแล้ว
ไม่ทานแล้ว ไม่เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยวจะส่งไปศูนย์คัดแยก
อ่า ไปไปเดี๋ยว
อ่าสวัสดีครับน้องโชคดีเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวพมตามไปดูแล
สวัสดีครับน้อง
โอเคน้องวันนี้วันนี้
เก้าคนนะ
น้องดูดิครบอ่ะ
นี่อีกสอง
อ่าอีกสองมา
อ่ามา
เอาเจ็ดแปดเก้าครบแล้วตรงนี้เจ็บขานิดนึง
แปดเก้า
ไอ้กระเป๋าอ่ะกระเป๋าครบไหม
กระเป๋าเตรียมไว้ยัง เตรียมกระเป๋าเตรียมอะไรไปยัง
ถูกครับถูกครับถูกครับ ไว้เอาสองจังหวัด โอเคขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ